บทที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก
แกพูดว่าอะไรนะ หยางเฉินได้ฆ่าผู้แข็งแกร่งแดนเทพขั้นปลายสองคนในเวลาเดียวกันอย่างนั้นเหรอ หลงหวงพูดด้วยสีหน้าที่ตกใจ หลงเคอคุกเข่าลงพื้นอย่างระมัดระวัง และรีบตอบไปว่า เสด็จพ่อสิ่งที่กระหม่อมพูดล้วนแล้วแต่เป็นความจริงทั้งสิ้น เหล่าผู้แข็งแกร่งทั้งหมดของราชวงศ์ทั้งสี่ก็เห็นกับตา ฝ่าบาทสิ่งที่องค์ชายพูดล้วนเป็นความจริง หยางเฉินได้ฆ่าผู้แข็งแกร่งแดนเทพขั้นปลายสองคนพร้อมกันจริงๆ แม้แต่หวาอิงเจียที่เป็นแดนเทพชั้นยอดก็ยังแพ้ให้กับมัน ตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไงก็ยังไม่รู้พะยะค่ะ ผู้แข็งแกร่งแดนเทพขั้นปลายที่เหลือรอดคนนั้นรีบอธิบาย
ถ้าเสด็จพ่อไม่เชื่อที่กระหม่อมพูด เสด็จพ่อก็ลองถามราชวงศ์เย่ได้ เขาเองก็เห็นกับตาว่าหยางเฉินได้ฆ่าผู้แข็งแกร่งแดนเทพขั้นปลายสองคนไปแล้วจริงๆ
หลงเคอรีบพูดต่อ หลงหวงไม่ได้พูดอะไรต่อแต่สีหน้ากลับเคร่งขรึมจนน่ากลัวพร้อมกับใบหน้าที่เป็นกังวลอย่างมาก ต่อให้เป็นเขาก็ไม่กล้าพูดว่าจะสามารถสังหารผู้แข็งแกร่งแดนเทพขั้นปลายสองคนได้ในพริบตา แต่หยางเฉินกลับทำได้ มันทำให้เขาเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าชายหนุ่มที่อายุเพียง ยี่สิบแปด ปีจะสามารถแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ นั่นไม่เท่ากับว่าต่อให้เขารับมือด้วยตนเองก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหยางเฉินสินะ นอกจากเรื่องนี้ยังมีอีกเรื่องที่กระหม่อมต้องกราบทูลกับเสด็จพ่อ จู่ๆหลงเคอก็พูดออกมาพร้อมกับแววตาที่ดูหวาดกลัว ว่ามา เสด็จพ่อในศึกชิงตำแหน่งคิงแห่งเยนตูผู้แข็งแกร่งของราชวงศ์หลงเรา ต้องการที่จะสังหารต้วนหวูหยาผู้สืบทอดของราชวงศ์ต้วน แต่การลอบสังหารกลับล้มเหลวต้วนหวูหยาจึงพูดว่า ราชวงศ์ต้วนจะทำสงครามกับราชวงศ์หลงพะยะค่ะ หลงเคอพูดออกอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว อุบ ทันทีที่หลงเคอพูดจบก็ถูกหลงหวงที่กำลังโมโหถีบเขาจนกระเด็น บัดซบ นี่แกอยากตายใช่ไหม หลงหวงพูดด้วยสีหน้าที่เดือดดาล พวกแกชักจะใจกล้าเกินไปแล้วแม้แต่ผู้สืบทอดของราชวงศ์ต้วนยังกล้าฆ่า แกรู้ไหมว่าผู้สืบทอดของราชวงศ์นั้นมีความหมายว่ายังไง นั่นก็คือจักรพรรดิองค์ต่อไปยังไงล่ะ กล้าฆ่าว่าที่จักรพรรดิถ้าไม่ใช่รนหาที่ตายแล้วจะเป็นอะไร หลงเคอตกใจจนสั่นไปทั้งตัวแล้ว เสด็จพ่อลูกผิดไปแล้วผิดไปแล้วจริงๆเสด็จพ่อช่วยให้โอกาสลูกอีกสักครั้งนะพะยะค่ะ ลูกจะไม่ทำให้เสด็จพ่อผิดหวังแน่นอน ให้โอกาสแกอีกครั้งเหรอ หลงหวงจ้องมองหลงเคออย่างผู้ที่อยู่เหนือกว่า แล้วขำออกมาอย่างไม่ชอบใจ ตอนนี้แกจงขอพรให้ราชวงศ์ต้วนไม่มาเปิดศึกกับราชวงศ์หลงดีกว่านะ ไม่อย่างนั้นเพื่อดับไฟโกรธของราชวงศ์ต้วนฉันก็ไม่ขัดข้องที่จะส่งแกไปให้ราชวงศ์ต้วนจัดการ คำพูดของหลงหวงทำให้หลงเคอถึงกับหมดแรง ถ้าส่งเขาไปให้ราชวงศ์ต้วนจริง เขาก็ไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน เสด็จพ่ออย่าส่งลูกไปให้พวกราชวงศ์ต้วนเลย ไม่อย่างนั้นต้วนหวูหยาต้องฆ่าลูกแน่ๆ เสด็จพ่อลูกขอร้องล่ะ หลงเคอคุกเข่าอยู่ที่พื้นร้องไห้อ้อนวอนด้วยความหวาดกลัว เอาตัวไปกักบริเวณไว้ หลงหวงโบกมือผู้แข็งแกร่งแดนเทพสองคนก็เดินขึ้นมา แล้วลากหลงเคอออกไป ไม่นานภายในห้องก็เหลือเพียงหลงหวงกับชายชราที่ร่างกายขดงอีกคนเท่านั้น หลงหวงท่านต้องการจะส่งองค์ชายไปให้พวกราชวงศ์ต้วนจริงๆเหรอพะยะค่ะ ชายชราถามด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม หลงหวงแววตาเคร่งขรึมหรี่ตาแล้วพูดว่าฉันแค่สั่งสอนให้มันได้รับบทเรียนเท่านั้น ต่อให้ราชวงศ์ต้วนจะมาเอาเรื่องเราจริง เราก็จะโยนภาระทั้งหมดไปยังผู้แข็งแกร่งที่ถูกฆ่าไปแล้ว ถ้าฉันเกิดส่งตัวหลงเคอไปจริงๆต่อไปในวันข้างหน้ายังจะมีหน้ากล้าไปพบปะราชวงศ์ทั้งสามอีกเหรอ ชายชราพอยักหน้า ถ้าคนที่พวกองค์ชายจะฆ่าเป็นแค่ผู้แข็งแกร่งทั่วไป ก็ไม่เป็นไร แต่คนที่พวกเขาจะฆ่ากลับเป็นต้วนหวูหยา แบบนี้มันก็พูดยากเหมือนกัน กระหม่อมได้ยินมาว่าต้วนหวูหยานั้นบรรลุถึงแดนเทพขั้นปลายแล้ว ในราชวงศ์ต้วนเขาก็ถือเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในด้านวิถีบูมากที่สุดคนหนึ่ง เป็นที่จับตาของต้วนหวงมาก ว่ากันว่าต้วนหวงเคยพูดเอาไว้เมื่อไหร่ที่ต้วนหวูเหยาพัฒนาจนถึงแดนเทพชั้นยอดก็จะส่งมอบตำแหน่งจักรพรรดิต้วนหวงให้กับเขา ตอนนี้สิ่งที่กระหม่อมเป็นห่วงคือ ต่อให้ตอนนี้ราชวงศ์ต้วนจะยอมพักเรื่องความแค้นไปก่อน แต่พอต้วนหวูหยาบรรลุถึงแดนเทพชั้นยอด ราชวงศ์ต้วนก็จะมีผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอดถึงสองคนเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่มาหาเรื่องราชวงศ์หลง ราชวงศ์หลงก็ต้องได้รับแรงกดดันอันมหาศาลอย่างแน่นอน หลงหวงขมวดคิ้วทันทีเขาเองก็นึกถึงเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วท่านคิดว่าพวกเราควรทำยังไงดี หลงหวงถามด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึม ชายชราตอบหยางเฉินนั้นสามารถสังหารผู้แข็งแกร่งแดนเทพขั้นปลายได้พร้อมกันสองคน นั่นก็เท่ากับว่าเขาเองก็อยู่ในระดับแดนเทพชั้นยอดแล้วเหมือนกัน ถ้าเราสามารถเชื่อมสัมพันธ์กับหยางเฉินได้ ต่อให้ต้องเผชิญหน้ากับราชวงศ์ต้วน ก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว หลงหวงเงียบไปทันทีแล้วทำท่าเหมือนกำลังใช้ความคิด ด้วยความที่หลงเคยยังไม่ทันได้รายงานสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในศึกชิงตำแหน่งคิงแห่งเยนตูให้หลงหวงฟัง ดังนั้นหลงหวงจึงไม่รู้เลยว่าตอนนี้ต้วนหวูหยาได้ผูกมิตรกับหยางเฉินไปแล้ว นี่สรุปว่าท่านอยากให้หลงเสียงออกหน้าอย่างนั้นเหรอ หลงหวงถาม บทที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด กุนซือเฒ่าส่ายหน้า ถ้าจะพูดให้ถูกคือให้องค์ชายหลงเทียนอยู่ออกโรง กระหม่อมได้ยินมาว่าองค์ชายหลงเทียนหูนั้นได้ผูกมิตรกับหยางเฉินเรียบร้อยแล้ว แถมหยางเฉินยังอนุญาตให้เขาเข้าไปรักษาในคลินิกไอ้หมินด้วย องค์ชายหลงเสียงเป็นบิดาขององค์ชายหลงเทียนอยู่ ถ้าตอนนี้ฝ่าบาทแต่งตั้งองค์ชายหลงเสียงขึ้นเป็นรัชทายาท องค์ชายหลงเทียนอยู่จะต้องทุ่มเทกายใจทำงานเพื่อฝ่าบาทอย่างแน่นอน พอถึงตอนนั้นพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรแค่ใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์ของหลงเทียนอยู่กับหยางเฉินมาผูกมิตรกับหยางเฉินก็พอ
พอได้ฟังในสิ่งที่ชายชราพูดในที่สุดหลงหวงก็ได้ยิ้มออกมา เยี่ยมทำตามที่ท่านพูด
ถ่ายทอดคำสั่งออกไปให้หลงเสียงมาพบฉันเดี๋ยวนี้
และออกคำสั่งไปพรุ่งนี้เช้าจะมีพิธีแต่งตั้งองค์รัชทายาทคนใหม่
รับด้วยเกล้า กุนซือเท่าที่ได้ยินอย่างนั้นก็หมุนตัวแล้วเดินจากไป ในเวลาเดียวกันจิ๋วโจวเย็นตูคลินิกไอ้หมิน เฟิงเสี่ยวหวานกำลังทำการรักษาให้กับหยางเฉิน ส่วนระยะเวลาในการรักษานั้นได้ยาวต่อเนื่องถึงสี่ชั่วโมงแล้ว และท้องฟ้าได้มืดสนิทแต่ว่าหยางเฉินยังไม่มีวี่แววว่าจะฟื้นขึ้นมาเลย
เสี่ยวหมาผ่านไปนานขนาดนี้แล้วทำไมคุณหยางยังไม่มีความคืบหน้าอีก
ข้างนอกคลินิกไอ้หมินต้วนหวูหยาถามด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม หมาชาวก็หน้าเสียพอๆกันสีหน้ากังวลแต่ก็ยังพูดด้วยความมั่นใจอย่างถึงที่สุดว่าพี่เฉินต้องไม่เป็นไรอย่างแน่นอนครับ เวลาค่อยๆผ่านไปหมาชาวกับต้วนหวูหยายังคงเฝ้าอยู่ที่คลินิกไอ้หมินรอความคืบหน้าของหยางเฉิน จนถึงเวลาสี่ทุ่มประตูของคลินิกไอ้หมินถึงเปิดออกเฟิงเสี่ยวหวานที่ทำหน้าเหน็ดเหนื่อยได้เดินออกมา เสี่ยวหวาน พี่เฉินเป็นยังไงบ้าง หมาชาวรีบเดินเข้าไปถาม สีหน้าของเฟิงเสี่ยวหวานซีดเซียวดูแล้วน่าจะเหนื่อยมากเธอส่ายหน้าเบาๆพร้อมกับดวงตาที่แดงก่ำ ฉันแค่สามารถทำให้อาการของพี่หยางคงที่เท่านั้นรับรองได้ว่ารากฐานวิถีบู๊ของเขาไม่ได้รับผลกระทบส่วนเรื่องที่ว่าพี่หยางจะได้สติเมื่อไหร่นั้นฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน คำพูดของเฟิงเสี่ยวหวานทำให้หมาชาวสีหน้าซีดเผือดที่เธอจะพูดก็คือพี่เฉินจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่เธอเองก็ไม่รู้งั้นเหรอ สรุปว่าอาจจะอีกสิบวันหรือหนึ่งเดือนและแม้แต่หลายปีข้างหน้าเธอก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ หมาชาวถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เฟิงเสี่ยวหวานไม่อาจอดกลั้นน้ำตาไว้ได้อีกแล้วน้ำตาเม็ดใหญ่ราวห่าฝนได้ไหลลงไปกระทบพื้นอย่างต่อเนื่อง ถึงจะไม่ได้ตอบคำถามของหมาชาวแต่จากการแสดงออกของเธอมันก็ได้ยืนยันกับหมาชาวแล้วว่าคงเป็นอย่างที่เขาเข้าใจจริงๆไม่ เป็นไปไม่ได้ ทำไมพี่หยางถึงได้เจ็บหนักขนาดนี้ หมาชาวเซถอยหลังไปหลายก้าวทำหน้าไม่อยากจะเชื่อเสี่ยวหวานนี่เธอกำลังล้อฉันเล่นอยู่ใช่ไหม หมาชาวรู้สึกสะเทือนใจมากพูดไปน้ำตาของเขาก็ไหลพรากออกมาเช่นกัน เฟิงเสี่ยวหวานเอาแต่ร้องไห้โดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ เพราะเธอเองก็ไม่อยากยอมรับความจริงข้อนี้เหมือนกันแต่ความจริงมันก็ออกมาแบบนี้เธอได้พยายามสุดความสามารถแล้วทั้งที่รักษาบาดแผลของหยางเฉินจนหายแต่เขาก็ยังไม่ยอมฟื้นขึ้นมา หลายปีที่ผ่านมาเฝิงเสี่ยวหวันเพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้เป็นครั้งแรกนี่แหละ จู่ๆต้วนหวูหยาก็พูดขึ้นว่าน้องหมอเทวดาพูดแค่ว่าไม่สามารถระบุได้ว่าคุณหยางจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่แต่ไม่ได้บอกว่าคุณหยางจะไม่ฟื้นขึ้นมาสักหน่อย ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่พวกเราจะมาแตกตื่นร้องไห้เราอาจจะลองหาหมอวิเศษคนอื่นตรวจดูอาการของคุณหยางหน่อยก็ได้ ถ้านายยอมเชื่อใจฉันก็สามารถพาคุณหยางไปที่ราชวงศ์ต้วนที่ราชวงศ์ต้วนก็มีหมอวิเศษเหมือนกันไม่แน่อาจจะพอมีทางทำให้คุณหยางฟื้นขึ้นได้เร็วที่สุดก็ได้ คำพูดของต้วนหวูหยาทำให้หมาชาวสงบลง เขามองไปที่ต้วนหวูหยาพักใหญ่ถึงได้พูดไปว่าผมเชื่อใจคุณแต่ผมไม่เชื่อใจราชวงศ์ ต้วนหวูหยาเงียบไปทันที เขานั้นรู้ดีว่าความสัมพันธ์พี่น้องของหมาชาวกับหยางเฉินนั้นลึกซึ้งแค่ไหนตอนนี้หยางเฉินไม่ได้สติจะฟื้นขึ้นมาได้อีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ถ้าเขาพาหยางเฉินไปที่ราชวงศ์ต้วนใครจะรับประกันว่าหมอวิเศษของราชวงศ์ต้วนจะยอมช่วยหรือเปล่า ต่อให้เขายอมแล้วต้วนหวงลาจะยอมไหม หยางเฉินจะเป็นอันตรายหรือเปล่าสำหรับหมาชาวแล้วสิ่งเหล่านี้ต่างก็เป็นอะไรที่ไม่สามารถมั่นใจได้ ฉันสามารถรับประกันกับนายได้ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้คุณหยางได้รับอันตรายใดๆเด็ดขาด ต้วนหวูหยาทำหน้าจริงจังและพูดต่อว่าพูดตามตรงฉันในวันนี้เป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่สุดในราชวงศ์ต้วนแถมยังเป็นผู้สืบทอดของราชวงศ์ต้วนด้วย บอกได้เลยว่าในราชวงศ์ต้วนนอกจากเสด็จพ่อของฉันก็ฉันนี่แหละที่มีอำนาจที่สุดในเมื่อนายเชื่อใจฉันได้ก็ต้องเชื่อใจฉันว่าจะสามารถปกป้องคุณหยางได้ มาชาวสามารถรับรู้ได้ว่าต้วนหวูหยานั้นต้องการที่จะช่วยหยางเฉินจริงๆแต่เขาก็รู้สถานการณ์ตอนนี้ดีความแข็งแกร่งที่หยางเฉินแสดงออกมาก่อนหน้านี้ต้องรู้ไปถึงหูของราชวงศ์ทั้งสี่แน่ หยางเฉินอายุแค่นี้ก็มีความแข็งแกร่งระดับแดนเหนือเทพสำหรับเหล่าชนชั้นสูงแล้วถือเป็นสิ่งล้ำค่าที่หาได้ยากมากๆเลยแหละ บทที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด อายุแค่นี้ก็มีพรสวรรค์ในวิถีบูได้ถึงขนาดนี้เชื่อว่าผู้แข็งแกร่งแดนเทพทุกคนจะต้องอยากค้นหาความลับที่ซ่อนในตัวหยางเฉินอย่างแน่นอน ถึงต้วนหวูหยาจะน่าเชื่อถือแต่ยังไงพวกเขาก็เพิ่งรู้จักกันไม่นานรวมๆแล้วก็แค่วันเดียว ไม่มีใครสามารถรับประกันได้ว่าหลังจากที่ต้วนหวูหยาพาตัวหยางเฉินไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ต้องขออภัยด้วยครับ หมาชาวทำหน้าเกรงใจ เขาไม่สามารถเอาชีวิตของหยางเฉินไปเสี่ยงได้ต้วนหวูหยายังคงดึงดันเสี่ยวหมาฉันเข้าใจว่านายกังวลอะไรแต่นายเองก็น่าจะเข้าใจดีคุณหยางในตอนนี้ค่อนข้างวิกฤตจะฟื้นขึ้นมาได้อีกหรือเปล่าจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่อาจรู้ได้ ยิ่งเสียเวลาคุณหยางก็ยิ่งอันตรายน้องหมอเทวดายังช่วยไม่ได้เลยแล้วนายยังจะรอต่อไปอีกเหรอ พอได้ฟังคำพูดของต้วนหวูหยาหมาชาวก็เริ่มคล้อยตามเขาจึงหันไปมองเฟิงเสี่ยวหวานโดยไม่รู้ตัว แล้วเห็นสีหน้าที่ซีโดเซียวของเฟิงเสี่ยวหวานยังคงทำใจไม่ได้และยังเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พี่หมาฉันพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่รู้จริงๆว่าพี่หยางจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ เฟิงเสี่ยวหวานพูดกับหมาชาวด้วยดวงตาที่แดงก่ำ ทันใดนั้นหมาชาวก็รู้สึกกดดันมากสำหรับเขาเฟิงเสี่ยวหวานเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถรักษาหยางเฉินได้ แต่ว่าตอนนี้ความหวังเพียงหนึ่งเดียวของเขาเหมือนมันได้พังทลายลงไปแล้ว
ราชวงศ์ต้วนจะสามารถรักษาหยางเฉินให้หายได้หรือเปล่า เขาเองก็ไม่รู้เขารู้แค่ว่าถ้าหยางเฉินไปราชวงศ์ต้วนแล้วต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมากอย่างแน่นอน
แต่ถ้าไม่ไปราชวงศ์ต้วนแล้วเสียเวลาต่อไปอาการของหยางเฉินก็มีแต่จะเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ ในใจของเขาสับสนวุ่นวายทั้งไม่อยากให้หยางเฉินไปทั้งอยากให้ไป ต้วนหูหยาก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเขาอยากให้หมอวิเศษของราชวงศ์ต้วนรักษาหยางเฉินให้หายจริงๆก่อนหน้านี้ในศึกชิงตำแหน่งคิงแห่งเยนตูหยางเฉินให้เขารับมือกับผู้แข็งแกร่งแดนเทพหกคนตามลำพังความจริงก็เพื่อให้เขาได้ขัดเกลาวิถีบู ตอนนี้ถึงแม้ต้วนหวูหยาจะยังไม่ได้บรรลุถึงขั้นแดนเทพชั้นยอดแต่เขาก็รับรู้ได้ว่าเขานั้นอยู่ห่างจากแดนเทพชั้นยอดอีกแค่นิดเดียว ถ้าไม่มีหยางเฉินก็ไม่มีเขาในตอนนี้ไม่แน่เขาอาจจะตายจากการลอบสังหารของราชวงศ์หลงแล้วก็ได้ ในใจของเขาหยางเฉินมีพระคุณต่อเขามากเขาจึงไม่อยากให้หยางเฉินตายมันก็เท่านั้นเอง ได้ผมจะยอมให้พี่เฉินไปกับคุณ ผ่านไปพักใหญ่ในที่สุดหมาชาวก็ยอมตกลง ถ้าไม่ใช่ว่าไม่มีทางเลือกเขาจะเลือกแบบนี้ได้ยังไง ต้วนหวูหยาเองก็แปลกใจเหมือนกันไม่คิดว่าหมาชาวจะยอมเอาด้วยจริงๆแววตายังแสดงความตื้นตันออกมาแสดงว่าหมาชาวเชื่อใจเขาถึงได้ตัดสินใจเลือกแบบนี้ นายไม่ต้องห่วงต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตฉันก็ไม่มีทางปล่อยให้ใครมาทำร้ายคุณหยางได้เด็ดขาด ต้วนหวูหยาพูดอย่างแน่วแน่ที่สุด หมาชาวพยักหน้าผมก็เชื่ออย่างนั้น แล้วนายจะไปราชวงศ์ต้วนกับฉันหรือเปล่า จู่ๆต้วนหวูหยาก็ถามขึ้น หมาชาวส่ายหน้าอย่างไม่ลังเลแล้วได้ยิ้มออกมาพี่เฉินไม่อยู่ผมต้องช่วยปกป้องครอบครัวของเขาถ้าพี่เฉินเกิดเจอกับอันตรายใดๆพูดถึงตรงนี้หมาชาวก็ชะงักไปหลังจากที่เงียบไปนิดนึงแววตาของเขาก็เป็นประกายแล้วพูดอย่าง แน่วแน่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่เฉินผมจะไม่ได้แก้แค้นแต่ผมจะซ่อนตัวแล้วทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น คำพูดของเขาเยือกเย็นอย่างถึงที่สุดแม้แต่ต้วนหวูหยาก็ยังรู้สึกเสียวสันหลังเลย ต้วนหวูหยานั้นรู้ดีหมาชาวไม่ได้ข่มขู่เขาแค่พูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาต่างหาก หมาชาวที่อยู่ในระดับแดนเทพขั้นต้นหลังจากที่ใช้ทุกวิถีทางแล้วก็สามารถแข็งแกร่งจนถึงขั้นสู้กับผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นยอดได้ประเด็นคือเขาอายุยังน้อยมากด้วยพรสวรรค์ระดับนี้ถ้าให้เวลากับเขาเขาจะต้องเหนือกว่าแดนเทพอย่างแน่นอน นายไม่ต้องห่วงฉันไม่มีทางให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ต้วนหวูหยาพูดด้วยสีหน้าที่จริงจัง หมาชาวพยักหน้าแสดงแววตาอ้อนวอนแล้วพูดอย่างจริงใจว่ารบกวนด้วยครับ ได้ ต้วนหวูหยาพยักหน้า จะมัวชักช้าไม่ได้คุณรีบพาพี่เฉินไปราชวงศ์ต้วนตอนนี้เลย หมาชาวพูดเร่ง ตกลงฉันจะจัดการทุกอย่างตอนนี้เลยมั่นใจว่าถ้าไปถึงราชวงศ์ต้วนแล้วคุณหยางจะได้รับการรักษาทันที ต้วนหวูหยาหยิบมือถือออกมาแล้วสั่งการทุกอย่างด้วยตนเอง พอเห็นต้วนหวูหยาใส่ใจขนาดนี้หมาชาวก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาก ไม่นานต้วนหวูหยาก็พาหยางเฉินไปแต่กลับสั่งให้ผู้แข็งแกร่งแดนเทพสองคนของราชวงศ์ต้วนอยู่ที่เยนตูต่อเพื่อปกป้องคนในครอบครัวของหยางเฉินอย่างลับๆหมาชาวไม่ได้ปฏิเสธตอนนี้สถานการณ์ในเยนตูค่อนข้างเลวร้ายใครก็รับประกันไม่ได้ว่าหลังหยางเฉินจากไปพวกหนูที่ซ่อนอยู่ในเงามืดจะคิดเล่นงานครอบครัวของหยางเฉินหรือเปล่า ในเวลาเดียวกันสนามบินนานาชาติเยนตูเครื่องบินส่วนตัวลำหนึ่งค่อยๆร่อนลงจอด และเหมือนจะผ่านไปไม่นานก็มีเครื่องบินส่วนตัวอีกสองลำลงจอดตามมา ราชาไป ราชามา ราชาเซล เครื่องบินส่วนตัวทุกลำได้มีผู้แข็งแกร่งในวิถีบู๊ลงมาด้วยหลายคนพอเห็นอีกฝ่ายต่างพากันกล่าวทักทายกันและกัน คนสามกลุ่มนี้ก็คือเหล่าผู้แข็งแกร่งที่สามราชาแห่งพันธมิตรตระกูลเดอะคิงพามาเยนตูด้วยตนเอง หลังผ่านไปหลายปีในที่สุดราชาแห่งตระกูลเดอะคิงก็ได้มาเยือนเยนตูอีกครั้ง ราชาไปพูดด้วยสีหน้าที่ตื้นตัน ร้อยปีก่อนหลังจากที่ตระกูลของพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับคนคนหนึ่งแล้วลดขั้นพวกเขาให้กลายเป็นตระกูลเดอะคิงราชาแห่งตระกูลเดอะคิงก็ไม่เคยได้มาที่เยนตูอีกเลย พูดได้เลยว่าหลังผ่านไปร้อยปีนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ราชาของตระกูลเดอะคิงมาเยือนที่นี่เป็นครั้งแรก ถูกต้อง ในที่สุดพวกเราก็มาแล้ว ราชาเซลพูดด้วยสีหน้าที่ตื้นตันแววตายังดูตื่นเต้นมาก พวกเขาในตอนนี้ไม่รู้เลยว่าหลิวเหล่ากล้วยที่เป็นความหวังเดียวของพวกเขาไม่สามารถจัดการหยางเฉินให้พวกเขาได้เลยแถมยังเกือบถูกหยางเฉินฆ่าด้วย ถ้าไม่ใช่เพราะผู้แข็งแกร่งแดนหนัวเทพที่มาจากเมืองเหมียวหลิวเหล่ากล้วยก็คงจะตายอย่างไม่มีที่ฝังศพไปแล้ว ราชาไปรีบโทรหาหลิวเหล่ากล้วยเร็วเขาน่าจะฆ่าหยางเฉินไปแล้วมั้ง ราชามารีบพูดเร่ง เขารอที่จะควบคุมตี้ชุนไม่ไหวแล้ว ถึงวันนี้ตระกูลเดอะคิงรอคอยมาร้อยปีพอดี ราชาเซลก็พูดอย่างตื่นเต้นเหมือนกัน ราชาไปก็เหมือนกันพูดไปหัวเราะไปว่าได้ผมจะโทรหาหลิวเหล่ากล้วยเดี๋ยวนี้เลย พูดจบราชาไปก็หยิบมือถือขึ้นมาโทรครั้งแรกปลายสายบอกว่าเลขหมายปลายทางที่คุณเรียกอยู่ในขณะนี้ยังไม่เปิดใช้บริการ ครั้งที่สองก็ยังเหมือนเดิม ครั้งที่สามก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอีก รอยยิ้มบนใบหน้าของราชาไปหายไปสีหน้าแข็งเกร็งทำไมหลิวเหล่ากล้วยถึงติดต่อไม่ได้นะ ไม่รู้ทำไมจู่ๆในใจของเขาก็เกิดลางสังหรณ์ที่ไม่ดีขึ้น ราชาหมากับราชาเซลก็รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเหมือนกันแต่ก็ยังอดกลั้นความกลัวในใจเอาไว้ บางทีเขาอาจจะกำลังยุ่งอยู่ก็ได้มั้ง ราชาหมามองมายังทั้งสองอย่างไม่ค่อยมั่นใจ